น้ำท่วมปอดถ้าไม่มีเรือท้องแบนน้ำก็ท่วมบ้านนะคะก็ต้องเตรียมเรือท้องแบนไว้นะจ๊ะ อ่าขอบคุณนะคะเมื่อท่านทั้งหลายเข้าใจแล้วอืม ทีนี้ เมื่อกี้เราพูดถึงมะขามป้อมดูแลตับเข้าใจนะ ตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ว่าด้วยมะขามป้อม ตับไขมันก่อตับตับอักเสบแต่ถ้าเป็นมะเร็งตับระยะหนึ่งสองเช้าลูกเย็นลูกจะช่วยให้ไม่บวมท้องขอโทษท้องไม่บวมเป็นท้องมาร นะแต่ถ้าเป็นระยะสุดท้ายระยะสามต่อสี่แล้วต้องปรึกษาให้หมอที่อยู่ข้างบ้านแพทย์แผนไทยคลินิกไปหาหมอนะครับ ทีนี้ถ้าไม่มีมะขามป้อมใช้เล็บครุฑฟังอันนี้นะ ตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง แปดปีได้ สองพัน กว่าตอนทั้งหมดมี หนึ่งแสน ตอนโยมคิดดูที่ใช้เวลากี่ปี ใครตอบได้ตอบนักเรียนทางบ้านนะคะ มีทั้งหมด สองพัน อ่า หนึ่งแสน ตอน แปดปีได้ สองพัน ตอนคิดมาดูว่าต้องใช้เวลากี่ปีตอบหน่อยนักเรียนหัวหน้าห้องนะคะพี่หลวงโอ๊ต แล้วก็ พาดาภัยใจนะคะหนึ่งแสนตอนต้องใช้เวลากี่ปี แปดปีได้ สองพัน ตอน อ่าคุณหน่อยคุณหน่อยนักเรียนนะคะเวลาเขาถามในห้องเรียนตอบนะคะอย่านั่งหัวเราะอยู่นะคะอ่าคิดดูดิ หนึ่งแสนตอนอาตมามรณภาพก่อนก็ไม่รู้ ไล่ไม่ไล่ไม่จบก็เดี๋ยวให้คนที่อยู่เบื้องหลังไล่ไปอาตมาก็จะไปชมอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ใช้เวลากี่เดือน อ่าเดี๋ยวดูก่อน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ตอน อ่ามเก้าเก้า อะไรมเก้าเก้า อยากรู้ว่า อ่า หนึ่งแสนตอนใช้เวลากี่ปีจะไลฟ์สดเสร็จ แปดปีไลฟ์ได้ สองพัน กว่าตอนทีนี้อยากทราบว่าต้องใช้เวลากี่ปีจึงจะครบหนึ่งแสนตอน คณิตศาสตร์เอามาที่นักเรียนคิดคณิตศาสตร์มาที่ มีนักมีอ่าแปดสิบปีค่ะประเทศไทยแล้วแหละแปดสิบปีตอนนี้อาจารย์ห้าสิบถ้าบวกกับแปดสิบเท่าไหร่ มรณภาพพอดีนั่งคางห้อยลิ้นย้อยน้ำลายเยิ้มเยิ้มไม่ไหวนะจ๊ะ เออ แสนหารสองพันแสนหารสองพันนะคะขอบคุณนะคะแปดพันปีเจ้าค่ะไอ้ยาละกา แปดพันปีไส้ขี้ไม่มีแล้วมั้ง นะคะ <laughs> ห้าสิบปีโอเค และห้าสิบปีตอนนั้นตอนนั้นหนูอยู่กี่ปีอะตอนนั้น กี่ปีก็ช่างเรียนไปเรื่อยๆขอบคุณมากรักปราณีมัลลิสมัลลิสมัลลังสีขอบคุณนะจ๊ะเพิ่งมาย้อนนิดหนึ่งค่ะอาจารย์กัจยาสมุนไพรวันนี้พระอาจารย์ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับท่านอาจารย์ยาโรคกระเพาะ สวัสดีท่านอาจารย์ยาโรคกระเพาะเอาโรคกระเพาะเอาฟังฟัง ถามตอบก่อนเป็นโรคกระเพาะใช่ไหม ไส้กล้วยรู้จักไหม ไม่ได้ยินตอบดังๆอ๋อรู้จักโอเค อยู่โลกอื่นแล้วเจ้าค่ะอายาอยู่โลกอื่นแล้ว โอเคนะคะ ไส้กล้วยเอาแต่ไส้กล้วยมาปอกเอาอ่อนๆแล้วก็หั่นบางๆหนึ่งขีดน้ำสองลิตรต้องไม่เดือด เมื่อเดือดแล้วยกลงมาบีบกรองแต่น้ำกินต่างน้ำเลยจะช่วยเคลือบลำไส้เคลือบแผลอาการโรคกระเพาะได้อย่างชะงักนักเลเข้าใจนะตอบคำถามนะคะ ปวดปวดมาเกรนอะไรปวดมาเกรนอะไรไม่เข้าใจ อ๋อปวดไมเกรนอ๋อ ปวดมาเกรนอ่าพอดีอาตมาก็มึนเลยนะคะปวดเพิ่งเข้ามานะคะนักเรียนใหม่แสดงตัวนักเรียนใหม่นะคะ แปดพันสองร้อย ท่านนะคะในไลฟ์ TikTok นะคะสี่ร้อยสี่ท่านในเพจวัดคีรีวงศ์นะคะธรรมะรักษาใจสมุนไพรรักษากายหนึ่งทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะขอยาบำรุงเลือดหน่อยค่ะเพิ่งสอนไปเมื่อกี้นะคะ แม่เป็นรัดดวงค่ะอ้าวกรดไหลย้อนสอนไปแล้วกรดไหลย้อนกับเพราเคี้ยวกับข้าวเลย เอาเอาเรียนให้จบก่อนต่อมลูกหมากโตไขมันในเส้นเลือดต้องกินอะไรไขมันในเส้นต้องกินอะไร โอ้ไม่เป็นไรค่อยไปเรียนกับบนสวรรค์กับอาจารย์อายละกะ มาเฮ้ย เออ ไม่รู้ค่ะแต่เรียนไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณนะคะอืม หลวงพี่อย่าเพิ่งงงนะคะไม่งงนะโยมแต่ว่าไปเรียนพร้อมกับอาจารย์บนสวรรค์รู้ได้ไงว่าอาจารย์จะไปสวรรค์หรือจะไปไหน นะคะ เออยังไม่รู้เลย แต่ว่าถ้าบุญเยอะได้ไปแล้ว นะคะแต่ถ้าบาปเยอะเราก็ไม่รู้อีกนะคะ โอเคนะคะเอาว่ากันพระอาจารย์ครับลดความอ้วนยังไงครับลดความอ้วน ก็อย่ากิน ข้าวสักเดือนหนึ่งกินลูกเดือยสักเดือนหนึ่งน้ำหนักลด นะคะวิ่งจากบ้านมาถึงวัดน้ำตกก็ได้ วิ่งมาที่หลังสวนชุมพรแล้ววิ่งจากบ้านมาถึงหลังสวนวิ่งจากหลังสวนไปบ้านของโยมไขมันหน้าท้องยุบถ้าไม่ยุบก็เป็นลมข้างทางนะคะ อ่า ไส้กล้วยก็ใช้ได้ไหมได้ได้ไส้กล้วยหมอเอราชรสเอาเอราชรสฝนไม่ตกหรอกคะที่พิจิตร อยากอ้วนค่ะเอาเข้าไปคนหนึ่งอยากผอมอีกคนหนึ่งอยากอ้วนโอ้ยคนอ้วนอยากผอมคนผอมอยากอ้วนนะจ๊ะฮะ เอาเอาต่อต่อนะคะเดี๋ยวมืดนะคะอ่า คนที่มีปัญหาเรื่องตับใช้ใบเล็บครุฑอย่างไรนะคะโปรดพิจารณา งดดราม่าถ้าใครเข้ามาดาหน้าในเพจวัดคีรีวงศ์นะคะ หนึ่งหมื่นสองร้อย ท่าน แล้วก็ สี่ร้อยหกสิบแปด ท่านในเพจวัดนะคะถ้าใครเข้ามาดราม่าให้ไปเรียนแพทย์แผนไทยจบแล้วมาพบกันที่วัดคีรีวงศ์แล้วจะรู้ว่านะโมพุทธายามาองค์การมหาเถรตำแยนะคะสงสัยกูจะแย่นะคะ เมื่อเข้าใจแล้ว แล้วจะได้รู้ว่า เล็บครุฑประโยชน์อย่างไรนะคะเอาเล็บครุฑทั้งก้านทั้งใบสดก็ได้แห้งก็ดีหนึ่งขีดสำหรับคนที่เป็นเกี่ยวกับตับนะ เอามาหนึ่งขีด ต้มน้ำสี่ลิตรให้เดือดฟังให้ดีนะ เอาเล็บครุฑมาหนึ่งขีดต้มน้ำสี่ลิตรให้เดือดกรองแต่น้ำ ใบเล็บครุฑมีสรรพคุณเทียบเท่ากับใบอ่า หญ้าอะไรนะที่มันเผ็ดเผ็ดร้อนเขาเรียกว่าที่ป้องกันมะเร็งอ่ะหญ้าหญ้าหญ้า ผักแพรวไม่ใช่ผักแพรวเดี๋ยวนึกได้ค่อยมาบอก ต้มน้ำสี่ลิตรได้เดือดกรองแต่น้ำถ้าเป็นเกี่ยวกับตับที่ยังไม่ได้เป็นมะเร็งก่อนนะ กินเช้าเป๊กกินเป๊กที่เหลือก็อุ่น แต่ถ้าหมอบอกว่าเป็นมะเร็งตับ กินไปเลยนะคะเช้าเที่ยงเย็นครั้งละเป๊ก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 ที่เหลือก็อุ่น ยับยั้งทำให้จุดกองไฟธาตุพัทธะอภัทธะที่ตับมันจะเกิดขึ้นโยอาจจะไม่เข้าใจพัทธะอภัทธะเอาพูดง่ายๆความร้อน จะทำให้ตับเนี่ยมีกองไฟธาตุทำให้ไฟชีรนคีเผาผลาญและร่างกายก็จะแข็งแรงนี่คือภาษาหมอ มึนแล้วใช่มึนแล้วใช่ไหมอืมขอบใจมากที่มึน นะ กินกับแหนมอร่อยขอบคุณนะคะกินกับแหนม หนามก้างปลาครับท่านโอเคค่ะผ่าตัดมะเร็งลำไส้อยากถ่ายทำยังไงคะ ขอบคุณนะคะถ้าตอบทันก็จะตอบตอบไม่ทันก็จะไม่ตอบนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ท่านขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะในไลฟ์ TikTok ที่เข้ามาเรียนรู้ดูแลสุขภาพนะคะคนที่เข้ามาเรียนทั้งหมดเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพนะคะสมบัตินี้เป็นสมบัติของพวกเราคนไทยทุกคนนะคะ เวลามีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยคราวใดเรียนรู้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องถูกวิธีก่อนอย่ามั่วนะคะยาสมุนไพรมีทั้งคุณทั้งโทษนะคะศึกษาเล่าเรียนทำความเข้าใจว่าส่วนไหนเขาบอกว่าก้านและใบเขาไม่ได้บอกให้เอารากและต้น ก็ต้องทำก้านและใบนะคะ ต่อไปนะคะว่าด้วยเล็บครุฑอีกนะคะอืมคนที่วันก่อนสอนเรื่องเล็บครุฑโรคซึมเศร้าเครียดนะคะเครียดวิตกกังวลซึมเศร้าเราก็สอนเล็บครุฑ วันนี้มีคนถามว่าเป็นฝี ในกรณีที่เป็นฝีที่เต้านมฝีตรงไหนก็ตามนะคะที่เป็นหัวแดงเน่าแล้วตำใบเล็บครุฑ ตำไม่ละเอียดเลย ตำตำไม่ละเอียดบีบกรองเอาแต่น้ำแล้วก็มาชุบสำลีบางๆแปะที่แผลหรือตำไม่ละเอียดใบเนี้ยนำมาพอกวันละสามเวลาเออสี่เวลา วันละสี่เวลาเช้าเที่ยงเย็น สามารถรักษาบรรเทาอาการปวดบวมจากฝีแผลเน่าเปื่อยจากฝีวงเล็บมะเร็งได้อย่างชะงักนักเล นี่แค่ใบเล็บครุฑนะ ใส่กล้วยอะไรก็ได้ใช่ไหมคะใช่ใส่กล้วยอะไรก็ได้ไมเกรนไมเกรนเนื่องจากว่า มีลูกยากทำยังไงคะหลวงปู่โอ้ก็ต้องไปแต่งงานที่โยม นะคะก็ไปทำจะมีเกล็ดยาอยู่เกล็ดยาหนึ่ง อ่าก็คือเป็นยามีบุตรคือยาเกล็ดเนี้ยกินแล้วต่อมฮอร์โมนเลือดมันจะดี โยมต้องเดินทางมาปรึกษาที่วัดและเดี๋ยวจะสอนนะโยมก็กลับไปทำเองที่บ้านโอเคตามนี้นะคะขอบคุณมากที่เข้าใจไม่ดื้อ เป็นฝีคันดาสูตร ดอกเทียนข้างบ้านเลยดอกเทียนรู้จักไหมเอาดอกเทียนมาขยี้ขยี้ดอกแล้วก็แปะที่ฝีคันธสูตร ถ้าไม่มีดอกเทียนดอกดาวเรืองก็ได้ตามไม่ละเอียดแล้วนำมาพอกที่ฝีคันธสูตรสามเวลา ยาเจ็บหัวไมเกรนทีครับยาเจ็บหัวไมเกรน คือ เอาขิงสดๆห้าแว่น ขอบคุณนะคะที่หิ้วของมาฝากนะคะขิงสดๆห้าแว่นนะคะ อ่าน้ำหนึ่งลิตรต้มให้เดือด กรองเอาแต่น้ำเช้าหกสิบซีซีเติมน้ำผึ้งเล็กน้อยไว้กินเช้าแก้วเย็นแก้วช่วยไมเกรนเบื้องต้นที่เหลือถ้าเป็นผู้หญิงต้องไปให้หมอแพทย์แผนไทยหมอนวดไล่ลมเส้นปากกังลมปากกังในนะคะห้ามกินน้ำเย็น นะคะทำความเข้าใจง่ายๆเบื้องต้นก่อนนะคะมีลมในท้อง เรื่องอะไรในลมในท้องเรื่องอะไรไม่เข้าใจโยม มีลมในท้อง ใช้ใบสะเนอหน้าหนึ่งมัด รู้จักใบสะเนอหน้าไหม ใบสะระแหน่นะโยม ใบสะระแหน่หนึ่งมัดต้มน้ำหนึ่งลิตรได้เดือดไว้กินเป็นน้ำชาลมในท้องขับลมได้ดีนะคะ อ่าขอบคุณนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยท่านนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะในไลฟ์ TikTok นะคะในเพจวัดคีรีวงศ์ห้าร้อยห้าสิบแปดท่านนะคะ YouTube Instagram Twitter เน้นมาแล้วดุครัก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 นะคะยาแก้ไอทำยังไงคะหัวขาบางๆอันนี้ก็ได้แก้ไอใช่ไหม มะขามป้อมเลยจุ่มกับเกลือเคี้ยวเอานี่น้ำพริกเกลือมีนี่นี่ดูนี่จุ่มอย่างนี้ใส่ปากเคี้ยว เช้าเย็นวันละลูกเอยใช่ไหมแต่ถ้าใส่แล้วไม่เคี้ยวตายเข้าใจนะใส่ก็แบบ อืม เอยใช่ไหมหายเอยเลยเพราะมันขับสเลดเข้าใจนะโยมเอยใช่ไหม มะขามป้อมเช้าลูกเย็นลูกจุ้งน้ำพริกเกลือช่วยบรรเทาอาการไอขับเสลดในลำคอช่วยทอนซิลอักเสบได้อย่างชะงักนักเลของดีใกล้บ้านมะขาม ป้อมนะคะโอเคเข้าใจ มีคำถามอะไรถ้าตอบหมดตอบนะคะ หนึ่งทุ่มยี่สิบแปดนาทีนะคะร้อยนักพิล่วงขอบคุณขอบคุณร้อย ก็ คืออย่างนี้นะโยมคนบ้านเราบางคนใต้แหลงได้แรงออกแหลงอย่างร้อยนี่คือแหลงอย่างร้อยแปลบๆนี้นะเข้าใจนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่นักเรียนและประชาชนชาวไทยทุกคนทุกท่านที่เสียสละเวลามีคุณค่าเข้ามารับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ท่านนะคะที่ให้เกียรติรับชมรับฟังเสียสละเวลา ให้กับท่านทั้งหลายได้มาเรียนรู้ห้องนี้เป็นห้องเรียนรู้ เพจวัดคีรีวงศ์และ TikTok พระมหาขวัญชัยห้าสิบหมู่ที่เก้าตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรสงสัยขับรถมาได้ที่วัดเราเครื่องบินบินผ่านแต่ยังไม่มีลานบินต้องไปลงสุราษฎร์ กับลงที่ปะทิวสองที่นะคะนอกนั้นมารถส่วนตัวรถไฟรถทัวร์ รถส่วนตัวรถไฟรถทัวร์ได้นะคะ ให้ให้การเรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้แบบโบราณนะคะแบบที่หลวงปู่ถ่ายทอดมา หวังว่าการไลฟ์สดนี้จะเป็นธรรมะโอสถนะคะธรรมะรักษาใจสมุนไพรรักษากาย คิดดีพูดดีทำดีนะคะให้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและประชาชนทุกคนนะคะคืนพรุ่งนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะคะหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ คืนนี้อ้อๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใจก็อย่าลืมกด love นะโยมนะขอบคุณนะคะ เอา วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะนี่นี่โปสเตอร์เห็นบอยโปสเตอร์นี่เขาขึ้นโปสเตอร์นี่เห็นไหม เสวนาเชิงวิชาการโรคมะเร็งนะคะยี่สิบเอ็ดมีนานะคะอาคารศูนย์สุขภาพ ศูนย์พัฒนากีฬาสุขภาพมอหาดใหญ่นะคะนี่นี่เห็นไหมเห็นป้ายนี่เห็นไหมนี่อ่อนเห็นไหมนี่ดูดูป้าย วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาตั้งแต่แปดโมงกว่าๆไปจนถึงตีสี่ตีห้าข้างเย็นไปพบกับอาจารย์ที่นั่นนะคะมีบูธสมุนไพรต่างๆนานานะคะก็จะมีคนเขาจัดงานนะคะเข้าใจนะคะ ถ้าเข้าใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคนที่อยู่หาดใหญ่สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสสุราษฎร์ปัตตาลุง ไปได้นะคะกรุงเทพก็ไปได้นะคะเครื่องบินเป็นลงสนามบินหาดใหญ่นะคะอืม ก็จะเสวนามีหมอมีบูธสมุนไพรหลายๆบูธนะคะขอบคุณนะคะ ก็พบกันใหม่ในค่ำคืนต่อต่อไปนะคะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะคะหนึ่งร้อยท่านขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะท้องบวมนะคะเดี๋ยวค่อยมาตอบในคำพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะ คนไทยเรามีภูมิปัญญาทรงคุณค่านับมาเป็นพันพันปีนะคะเป็นภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมาอย่างถูกต้องถูกวิธีอย่าด่วนสรุปว่ากินแล้วตับไตไส้พุงพังเพราะท่านไม่ได้ทำความเข้าใจท่านจึงต้องเชื่อตามวิถีคิดของฝรั่งเรามีเอกราชเป็นของตัวเองมีภูมิปัญญามีวัฒนธรรมอันดีๆนะคะพบกันใหม่ในค่ำคืนต่อไปคืนนี้ขอขอบคุณเจริญพรทุกคนทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะเจริญพรจ้าโยม